กัญจน์เปิดร้านปิ้งไก่ตั้งชื่อร้านสุดเก๋ แฟนๆดีใจ จะได้ชิมฝีมือตำนานแล้ว กัญจน์เปิดร้านปิ้งไก่ ตั้งชื่อสุดเก๋ แฟนๆดีใจ จะได้ชิมฝีมือตำนานแล้ว ดูเหมือนจะ lucky in game และ lucky in love จริงๆสำหรับก๊อฟกันภักดีวิจิตรลูกชายฉลองภักดีวิจิตรที่ก่อนหน้านี้ได้ควงสปาย แฟนรุ่นน้องนอกวงการมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ที่ตอนนี้ความรักเดินทางมาหนึ่งปีกว่าแล้วแต่ยังคงแฮปปี้สุดๆ แม้ว่าจะอายุห่างกัน ยี่สิบ ปี แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของทั้งคู่ เชื่อว่าภาพที่แฟนละครหลายๆคนจำติดตาได้ดีกับกัญจน์ ภักดีวิจิตรก็คือบทชายหนุ่ม ผู้อยู่เหนือคำว่าตัวประกอบ เพราะเขาคือนักปิ้งไก่ในตำนาน จนกลายเป็นภาพจำของแฟนละครไปแล้ว เรียกได้ว่าถ้าละครของฉลองภักดีวิจิตรต้องมีการปิ้งไก่ในตำนานโผล่มาให้เห็นเป็นแน่จากภาพดังกล่าวอาจจะทำให้ใครหลายๆคนอยากจะลิ้มลองรสชาติฝีมือการปิ้งไก่ของกัน บอกเลยว่าตอนนี้ไม่ต้องรอนาน เนื่องจากใน ติ๊กต็อก ของกันและสปายได้เผยคลิปนักปิ้งไก่ในตำนาน พร้อมระบุว่าไก่ย่างอังกอร์ coming soon แฮชแท็ก ปิ้งไก่ในตำนาน แฮชแท็ก คู่รักหยุมหัว แฮชแท็ก กัญจน์ ภักดีวิจิตร แฮชแท็ก อังกอร์ งานนี้แฟนๆบอกว่าอดใจรอไม่ไหวแล้ว ซึ่งดูท่าว่ากันจะเปิดร้านปิ้งไก่เป็นของตัวเองแล้วจริงๆ เพราะเจ้าตัวได้บอกให้แฟนๆ มาอุดหนุน แต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าร้านจะอยู่แถวไหน รับรองว่าได้ชิมฝีมือปิ้งไก่ของกันจริงๆก็คราวนี้แหละ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ